สบายดีสบายดีพี่น้องน้องสายแววทักทายสบายดีพี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคนเด้อทั้งพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะมื้อนี้น้องก็มาประกวดนางงามอุ้ยบ่แม่น <laughs> พาหมู่มาทุกคน อันนี้แม่นสโมสรอยู่ที่เมืองสุขุมาเนาะก็คือวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแม่นบุญบ้านเฮาแล้วก็มีแข่งนางงาม แข่งแบบว่าเขาสิเอิ้นว่าธิดาสามปางทุกคนเฮาก็พาหมู่มาส่งเขาประกวดเนาะเฮาเฮาตอนนี้แม่นมาซ้อมทุกคนถ้าเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดแต่ว่าสิถ่ายให้เบิ่งหน่อยหนึ่งไผที่ว่าอยากมาแม่นมื้อวันงานเด้อวันที่ยี่สิบสี่เฮาประกวด แต่ว่าคันไผอยากมาบุญบ้านแม่นมาได้ทั้งสามมื้อเลย มื้อมื้อสุดท้ายสิแม่นมื้อใส่บาตรทุกคน มื้อประกวดนางงามแม่นวันที่ยี่สิบสี่เด้อไผที่ว่าอยากมาแนะนำเนาะมาชมมาเชียร์นำกันทุกคน บ้านเฮานี้ส่งเข้าประกวดสามคนแล้วก็เบิดเมืองสุขุมะเนาะจะมีอยู่สิบห้าคนไผที่ว่าอยากมาก็มาได้นะมาชมมาเชียร์ได้ปีนี้ต่างทุกปี มีหมอลำเรื่องทั้งสามมื้อสามมื้อได้สี่มื้อ <laughs> มีหมอลำเรื่องสามมื้อสามคืนแล้วก็วงดนตรีครบงานสามมื้อสามคืนอีกทุกคนถือว่าจวดตูดเป็นตัวดังงานนี่
ขอตัวนำแหน่
มาเด้อมาเด้อทุกคนเด้อมาชมมาเชียร์นำกันให้เห็นมื้องานเนาะอันนี้ก็สิถ่ายแบบว่าแวบๆน้อยนึงให้เบิ่งเนาะเคยมาได้นี่มาเสงนักเรียนนักเรียนขี่ไก่โป
<laughs> นักเรียนเก่งนักเรียนเก่ง
นักเรียนเก่งว่าซั่นสมัยสมัยมใดมาประมาณมเจ็ดนี่แหละทุกคนประมาณมเจ็ดมาเสงอยู่นี่เนาะ
ม มสี่บ่ได้มาเสังมสี่
โอ้ยมสี่ มสี่มาเสงอยู่นี่แหละบ่จื่อทุกคนบ่มสี่กับมเจ็ดแต่ว่ามเจ็ดประมาณไปเสงอยู่โรงเรียนเป็นนักเรียนเก่งได้เนี่ยนักเรียนเก่งขี่ไก่โป
มสี่
ไปเดี๋ยวเราสิพาเขาไปเบิ่งเด้อทุกคนเด้ออ้าวไปไปทุกคนเขามาเบิ่งอันในนี่บ่ฮู้ว่ามาแล้วจักบ้านแต่ว่าบ้านเฮามาเบิดสามแล้วเนาะสบายดีขอขอเบิ่งได้บ่อันนี้แม่นนางงามของบ้านเฮาส่งเข้าประกวดเนาะอันนี้ผู้ที่หนึ่งสบายดีชื่อจังไดสุขสันต์มักไผกะเชียร์ผู้นั้นเด้อแต่ว่าเชียร์นำกันเนาะทุกคนเนาะสบายดีเอื้อยอ่าคือสวยแท้วะมีแต่ผู้สวยๆเนาะนี่มาพี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
<laughs> จะแม่นเว้าดูถูกเจ้า
แต่ละคนก็จะมีพี่เลี้ยงเนาะเบิ่งนะ <laughs> นี่ คนที่สามสบายดี ผู้นี้ชื่อจังไดนี่ สาวอัมพรนางสาวอัมพร ไปเขาก่อนเถอะโอ้ยสบายดี เธอเขาก่อนอ้าวบ่เขาว่าซั่นสบายดีเอื้อยเอื้อยแขกเอื้อยแขกเจ้าชื่อจังไดชื่อแขกข้ามบ่ว้ายกำลังพูดชื่อแท้เพิ่น <laughs> กำลังหูซื้อแท้เนาะเพราะว่าหูแต่ว่าเพิ่นซื้อแขกว่าถูกว่าเพิ่นซื้อแขกข้ามนี่แหละทุกคนข่อยบ่ได้มาโดนอะไรนี่อายข่อยเคยมาตอนมาเสียงนักเรียนขี่ไก่โบ
อยู่นี่
<laughs> อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละเพลงนี้คือสิบ่ติดลิขสิทธิ์เนาะฝากเชียร์แหน่เด้อทุกคนเด้อมาใครก็มาเชียร์เนาะวันที่ยี่สิบสี่อย่าลืมอย่าพลาดอันนี้แม่นอ้ายเฮาส่งเองสวยบ่ทุกคนถ้าเบิ่งเนาะมื้อนี้แม่นเฮามาสอบย่างวันจริงวันที่ยี่สิบสี่เด้อย้ำเด้อไผที่ว่าอยากมาก็ต้องมานะเพราะว่ามันเป็นงานงานเบิดบ้านเบิดเมืองเลยก็ว่าได้เนาะ
อันนี้ก็ยานแต่กล่อง
ย่านแต่กล้องว่าซั่น
มือกล่องยานกล่องอันนี้
โอ้ยตาหน่ายเนาะอันทุกคนในมื้อวันจริงนี่อยากให้น้องเฮ็ดแนวใดอยากให้ไลฟ์สดบ่หรือว่าอยากให้อัดวิดีโอหรือว่าจั่งใดก็ให้คอมเมนต์เนาะเพราะว่าเราก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดก็ตื่นเต้นคือกันทุกคนเพราะว่าเป็นปีทำอิฐที่ว่าเราสิจัดแบบนี้เนาะมีนางงามหั้นนะเพราะว่าแต่ละปีแม่นจัดซื่อๆบ่ได้มีนางงามส่วนเพิ่น
สัด
สูงร้อยหกสิบ
เท่าใดนี่
สามสิบสาม เศร้าสาม สามสิบหก
ป๊าดสูงร้อยหกสิบ
ซึ่งมันก็
โอ้ยตาแพงแท้
เรายานงามกว่าเราอีก <laughs> เรายางงามกว่าเราอีก
เราเป็นคนสอนเด้โอ้มาแล้วมาแล้ว
ดนตรี
<laughs> คำพอว่าโว้ยเนาะอ๋อตอนที่เว้าแม่นเขาจะหยุดไมค์เสียงเพลงหยุดเสียงเพลงโอ้ที่สอง ສະຫງຽມຂະໜາດເນາະ.
ສະບາຍ ສະບາຍດີ ນ້ອງມີຊື່ວ່າ ນາງສຸກສັນ ດວງອາສາ ອາຍຸ ສິບເຈັດ ປີ ມາຈາກນະຄອນລິດ ຈາກບ້ານທາດສາມປາງ ສົ່ງເຂົ້າປະກວດ ຂໍຂອບໃຈ.
ແນວນີ້ເນາະເຂົາສອນ ເຂົາເຈົ້າສອນການວາງ ອືຮຶ ອືຮຶ ຮູ້ສຶກວ່າກ້ອງຢາກມົວເນາະ. ມາໃໝ່.
มันเป็นนางเอกสาว
แพ้
เสียสีดำด้วยเลย เสียนุ ร้านฟ้าเสียสีดำ
ถ้าอย่างนี้เด้
ตอนนี้แม่นมาเพิ่มอีกสามพี่น้องเพราะว่ามาจากโนนยางเนาะ บ้านใกล้ๆเฮานี่แหละ นี่นางสาวมาใหม่เด้อ อยู่ในระหว่างการซ้อม ถือว่าทุกคนก็เริ่มต้นจากศูนย์เนาะ ได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วทุกคน อันนี้เป็นมื้อทำอิฐ หลังจากที่ว่าซ้อมย่างแล้วก็สิจกสลากนัมเบอร์ตัวเองเนาะ
แล้วก็ดีใจแล้วก็ดีเขาเบอร์ที่ไปเบอร์อะไร โอ้ย
ฮะ
แล้วเบอร์หนึ่งนั่งลูก ฮะ
สวย
นั่งเปรี้ยวไปเอาเบอร์ไปหา
สู้ๆ
อ่าเพิ่นจับเบอร์ให้ เออ เบอร์แปดนั่งลงปี
ได้สิบห้าคนซะบ่
อ่า
สิบสามคน ไปจั่งใด
นัมเบอร์สี่
ปวดขา
นั่งยังนัมเบอร์สี่ เอาเอาเอาเบอร์ไปหาเพิ่นแล้วบอกซื้อนั่งซื้อไปยังบอกเพิ่น เอาทุกคนไปหาเพิ่นเลยไป ไปหาเลยไปไปแนะนำไปดูไปเลย ไปเลย แล้วก็นั่งพักก่อนเด้อ ไปเลยไปเลยเอาเอาเอาเบอร์ไปให้เพิ่นแล้วก็แจ้งชื่อเพิ่นดี
ถือว่า ซ้อมใหม่บัดนี้เพราะว่าได้ นัมเบอร์ของตัวเองแล้วเนาะ ตอนนี้ก็คือแล้วแล้วเนาะสำหรับการแอบ แต่ว่าเราต้องเมือแอบอยู่เรือน เพราะว่ามื้อนี้มันเป็นเทื่อทำอิฐเนาะ ก็สู้ๆทุกคน ไผที่ว่าเข้ามาเบิ่งก็ฝากมาชมมาเชียร์นำกันเนาะวันที่ยี่สิบสี่เด้อ สำหรับคลิปนี้เราก็สิขออำลาพาจากแล้วทุกคน เจอกันคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย สวัสดี